โชว์สินะโชว์นารามโชว์หน่อย
ไปทั้งสองคนเลย ไป
โอเค อ่ะ เอ้ย คุณ
เอาตัวใหญ่มาจับน้อยใครจับตัว
ตายแล้วเขาต้อง
ได้ป่ะล่ะนะล้ามตัวน่ะโอ้นั่นนี่
นี่ได้ของมาแล้ว
นี่ค่ะของมาแล้ว
โชว์สินะโชว์นารามโชว์หน่อย
ไปทั้งสองคนเลย ไป
โอเค ปลาดุกอ่ะโอ้โห ปลาคอตัวนั้นโอ้ปลาดุก
แต่ทางนู้นมันมีหลายตัว
ก็ได้เล่นเอากันแล้ว
ถ้ามันวิธีการพัฒนาบ่ดีเขาต้องตัวดีกว่านี้ เราไม่รู้ อะไรที่ผม
น้ารามข้างหลังน้ารามน่ะ
เดี๋ยวดีครับ
เหยียบแล้วน่ะ ขาข้างหลังเนี่ยตัวมันเริ่ม
เดี๋ยวครับ
นั่นน่ะน้ารามน่ะน้าราม เหยียบ
ผู้อยู่ข้างล่างนี่ตีว่าตี
อยู่ขาน้ารามน่ะเหยียบแล้วน่ะ
หมุนลวงควงลวงควงอยู่
ไปเช็คกับแม่รุ่นนี้เนี่ย
มาเลยค่ะ นั่นแหละน้ารามอยู่ตรงน้ารามเหยียบแล้วน่ะนั่นละ
ผมอยากขวดอันนี้ออกกันออกจากที่หน้าโน่นโน่นนั่นละตัวตัวยาวด้วยตัวใหญ่ด้วย
แล้วตัวแล้วตัว
นู่นนู่นกำลังลงมานู่น
<laughs> หน้าตาแล้วจริงจังมาก โอ้ เร็วเร็ว
โอ้ยสิว่าได้แก้ว เอาทรงก็ต้อง เก็บป่าแล้วก็น้ำหมดเลย
<laughs> อุ้ยตัวนั้นมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ลงลงพักนะ
ปลายังปลาดุกป่ะน่ะ ปลาคอ ว้าว
อ้าวมันเจ็บจังเลย
ตัวนี้ก็ใหญ่นะรามเดี๋ยวให้น้ำมันนั่นก่อนมันจะขึ้นอยู่
มาแล้วหุ่นตัวหนึ่งลุยไหลลุยไหลมาหุ่น มันไว้
ต้องมันไว้เด้อ
จ้องมันไว้จ้องมันไว้ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากมางมป่าเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ